โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม ฮอนกันอย่างเช่นเคยแล้วผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ ที่มีชื่อว่า my favourite avatar เองครับผมซึ่งวันนี้
ถอยไป
Avatar ได้แก่ Avatar ที่มีชื่อว่า Chameleon Basilisk นั่นเองครับผมซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าเป็นกิ้งก่าบาซิลิสนั่นเองเพราะว่าดูจากสีจะเป็นการเปลี่ยนจากบาซิลิสเก่าๆคือมันจะเปลี่ยนสีได้นั่นเองคล้ายๆจีเน็กร่างสลิกถ้าผมจะไม่ผิดนะก็
ระวัง
บาซิลิสนะครับเป็นสัตว์ในจินตนาการในเทพปกรณัมกรีกและยุโรปมีรูปร่างเหมือนงูผสมมังกรกับไก่หรือนกนะครับผมก็
ขอไกลได้ไหมมากับเพื่อน
สำหรับ ความสามารถของบาซิลิสนะครับเพียงแค่มองผ่านเหยื่อนั้นก็สามารถที่จะ ทำให้เหยื่อกลายเป็นหินแล้วก็ตายได้แล้วเหมือนกับเมดูซ่านั่นเองครับผมก็ มีนักเล่านิทานคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่านะครับบาซิลิส เป็นงูที่มีมงกุฎเล็กๆสีทองบนหัวนะครับผมก็ หัวเหมือนไก่บางครั้งอาจจะมีหัวเหมือนคนก็ได้อะ แล้วก็บาซิลิสบาซิลิสนะครับเกิดจากกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ ปรากฏบนท้องฟ้าอันนี้ไม่ใช่ละพอเถอะก็ข้อมูลนี้ผมก็เอามาจากวิกิพีเดียนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสัตว์ใดก็ตามแม้เพียงเห็นมองผ่านทางกระจกได้ก็อาจจะตายเพราะความกลัววิธีที่จะฆ่ามันได้ก็คือวางกระจก
มากับเพื่อนมันต้องกลางปะวะ
ไว้ข้างหน้าตัวมันก่อนที่มันจะมองผ่านมานะครับผม ก็ตามนั้นเลยเมื่อมันมองเห็นเงาตัวเองในกระจกมันก็จะตายเองครับผมก็บาซิลิสนะครับผม
เฮ้ยร้องไม่ได้ต้องเล่นจริง
ได้มีการตั้งชื่ออ่าในกิ้งก่าด้วยนะชนิดหนึ่ง ครับผมที่วิ่งบนน้ำได้อะนั่นแหละมันก็เป็นชื่อกิ้งก่าด้วย ตามนั้นเลยก็สมควรไอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมาะสมไหมนะผมว่า เอามาตั้งอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละอิงกับ ในเรื่องจริงด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อมูลสำคัญก็คือมัน เคยปรากฏตัวในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนภาคสองตอนห้องแห่งความลับด้วย ก็เป็นงูที่ลอร์ดโวลเดอมอร์หรือว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั้นเลี้ยงไว้นั่นเองหรือว่าทอมริดเดิลนั่นแหละครับผมก็
ศัตรูหายไป
ที่มันไล่ทำให้ชาวบ้านเขาเป็นหินแข็งเป็นหินกันอะแต่จริงๆผมว่าไม่จำเป็นต้องเอางูไปนั่นก็ได้นะ แค่ไปใส่ตู้เย็นก็แข็งเป็นหินแล้ว ไม่ใช่ละ อายเนี่ยผมว่างงเฮ้ยเล่นอะไรมามุกแล้วว่ากากชิบหายไม่ได้เล่นมุก พูดขำๆ <laughs> เอาไอ้ควายอะไรเนี่ย ผมไม่ได้เล่นมุกนะผมพูดขำๆเฉยๆ <laughs> โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย skill สามก็ฮีโร่ตัวนี้ผมก็เคยเล่นไปแล้วรอบนึงอ่ะวันนี้ก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งครับผม ครับ skill หนึ่งกับสามไปเลย skill สามนามแน่นอนแรงโคตร จานเวทเข้าคีมไม่ได้แล้วนี่อ่ะ จริงๆมันก็กดเลนโหดนะผมว่า skill สามมันดีอ่ะ skill ไอ้แท่งม่วงๆเนี่ยอย่างโหดเลย Earth Gap เนี่ย การระเบิดของ พื้นดินเหรอใช่ปะวะนี่ผมไม่รู้นะเดาเดา แต่มันโหดนะ Crystal Field คิตตันสีม่วงเดี๋ยวเราไปภาพผมใช้ skill อีกทีแล้วกัน จะได้แรงๆ เดี๋ยวกาปลาสองตัวนี้มั้ง หรือว่าสามตัววะ อ้าวอ๋อ มัน deny ไปก็เท่านั้นแหละ
Cherry Popper.
เพราะว่าการ deny ในโหมด ซี เอ็ม ไม่ทำให้เวลได้ที่ระดับน้อยลง ห้าละ เรียบร้อย ถ้ามันไม่กลับ แล้วมันเลือดเหลือต่ำกว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตายเลยนะเนี่ย เพราะว่า skill ผมแรงมาก แล้วเป็นซันเวทที่เป็นสาย AGI เลือดน้อยได้ไง ตายได้เนี่ย ต้องกลับละ เฮ้ยไม่กลับวะ โหจะกินต้นไม้อยู่อะ แต่ผมรอเวลหกน่าจะชัวร์กว่านี้ น่าจะชัวร์แล้วล่ะ เวลหกฆ่าได้ ถ้าเขาไม่กลับนะ ถึงแม้ว่าเลือดเต็มหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตายอ่ะ เอาจริงๆผมฆ่าเลยเลยมั้งเนี่ย จริงๆนะ ผมฆ่าเลยนะ ถ้าสมมติตันโดนเนี่ย น่าจะตายแล้วมั้ง เรียบร้อย โห ไม่ได้เวลว่ะ ถ้าเราเอาเวลนี้ไม่ได้แน่นอนผมตายแทนแน่ โดนป้อมยิงอยู่ มันแรงมากนะ โหดโหดมาก บาซิลิสตัวนี้หรือว่า จีโอแมนเซอร์ เอ้ย double damage ว่ะ double damage ว่ะ double damage ว่ะ เอ้ย ใครเนี่ย เมดเบนเนาะ ผมว่าฆ่าไม่ได้แน่เลย บิงได้อยู่ ข้างล่างเป็นไงมั่ง ด็อกเตอร์กับโครนอส แต่ผมรอฆ่าแซนอีกรอบนึงอะได้อยู่นะ ถ้าสมมติแหลมมาเลือดเต็มก็ตายครับผม ผมมี double ด้วยแล้วก็ skill ทุกอย่างครบยังไงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้ามันมานะ แซนเวด ถ้ากล้ามานะ เฮ้ย ไอ้นี่มันผมไม่อยากเสี่ยงกับมันเลยวะ ผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงกับมันเลยอะ กลัวฆ่าไม่ได้อะ ระเบิดทันอยู่มั้งได้อยู่มั้ง โอเค แรงโคตรตัวเนี้ย โหดมากอะ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะ แต่ว่าผมคิดว่าบางทีแม็กมัดมันก็เก่งกว่า skill concept มันในคล้ายแม็กมัดอะแต่แม็กมัดไม่เห็นจำเป็นต้องรอเลยใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องรอเลยอะ คือ stun เลยแล้วมันออกเลยแล้วตันทั้งหมดด้วยไม่ต้องมานั่งกด Q อีกที ไม่นั่งกด Q อีกทีนึงให้มันไประเบิดตรงที่เราอยากให้ระเบิดด้วยอะ ง่ายกว่าเยอะ ulti ก็ขย่มแล้วบิงเข้าไปเลย ไม่จำเป็นต้องรอด้วยซ้ำ เห็นหน้า ความแตกต่างเฮ้ยฆ่าได้เนี่ย ถ้ามันหนีไม่ทันนะ แต่ว่าผมว่าทันแหละ ไม่โดนด้วยซ้ำ <laughs> อย่าว่าแต่หนีไม่ทันเลย ไม่โดน ถ้าโดนก็ตาย แรงมาก แล้วเป็นเฮสด้วย เอ้ย ฆ่าได้อะนี่อ่ะ แคลง โอ้มึงสังเกตฮีโร่อีกทีมมัน carry ทั้งทีมเลยอะเนี่ย ผมมึงสังเกตเห็น
เข้าปะทะตรงนี้
เข้าปะทะตรงนี้ได้ปะวะ ต้องดูก่อน หมดแล้วผมไม่มี ulti แล้วไม่ค่อยชัวร์เลย ไม่เอาดีฟ้า เมดเบนไปล่าง เอ้ยไม่ใช่ แซนเวดไปล่าง เห็นนะมันเปลี่ยนสีได้รัวๆเนี่ย เฮส เฮ้ย เจอใครเนี่ย เฮ้ย เอาไม่ได้หรอก เอาไอ้นี่ดีกว่า ห้ามตีห้ามตี เข้ามาดิทีมเราเข้ามาดิโอ้โคนอสครอบเรียบร้อยแล้วผมว่า โอ้ไม่ใช่แค่โคนอสครอบแซนเวจก็ลงกับเขาด้วยอ้าวไม่โดนอ้าวอ้าว อ้าวด็อกเตอร์ก็มาห้าเนี่ย มาล่าผมห้าตัวเนี่ยตะเกียเฮ้ยผมจะตายไว้อย่าอยู่นานเลย แต่โดนครอบตายโชคดีที่โคนอสมันไม่ตัดสินใจครอบผมหรือว่ามีครอบผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถือว่าดวงดีแล้วล่ะมันมาบนกันห้าตัวเลยตะเกีย <laughs> นี่ไง
ศัตรูหายไป
สามตัวกลาง วันนี้ก็สบายเลยเลนล่าง
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป โอเคผมได้รองเท้าละ ปึ๊บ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  item ชิ้นแรกผมว่าจะออกเป็นนี่ก่อนอะ พี เค เอามา combo กับ skill หนึ่งคือผมสามารถกด Q แล้วก็ blink ไประเบิดที่ไหนก็ได้ที่อยากระเบิดอะอ่ะแล้ว ข้างบนเรียบร้อยแล้วครับผม นินจาซิลูเวตของเราฆ่าได้กันเนี่ย
ปะทะตรงนี้
แต่มันต้องวัดดวงว่ามันจะ blink ทันผมหรือว่าผมจะ
ศัตรูหายไป
skill ก่อนมันหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้มันไม่เห็นผมอะ ถ้าผม skill ลงไปมันไม่เห็นผมแล้วเนี่ยแต่มันเดินขึ้นมามันเห็นละ ไม่ทันแน่เลยหรือไม่ก็ไม่โดนนั่นไงผมว่าเราไม่โดนว่ะ
เข้าปะทะตรงนี้
เสี่ยงไปหน่อย น่าเสียดาย cooldown นานเหมือนกันนี่ ulti ของเรา นี่ไงโดนไปเด็ก เจ็บปะเนี่ย ยิ่งเป็นตัวสาย agi ด้วยซ้ำแรงโคตร อ่ะแล้วข้างบนอีกแล้วอ่ะต้องไปช่วยหน่อยแล้วว่ะ เฮ้ยป้อมยิงโคนอสตาย สุดยอดมาก อ่ะยังไงนินจานี่ไงโอ้โหไม่ดึง จังหวะตะกี้อุตส่าห์จังหวะอย่างดีอ่ะเรียบร้อยแล้ว มีแซนเวดอีกตัวหนึ่งแต่ มันไม่มีทรายอ่ะแล้ว creep เดินมาพอดีได้ไง มันใน creep เดินมาผ่านหน้าผม ได้อยู่มั้ง ปึ๊บ น่าจะตายอยู่มั้งเดินบังๆไว้อ่ะให้นี่อ้าว เหม็นแล้วไง แต่ผมว่าตามได้อยู่มั้ง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า skill หนึ่งผมจะมาละนี่ไงจะมีปัญหาก็ตรงไอ้ตัวข้างหลังเข้านั่นแหละ มีปัญหาก็ไอ้ตัวข้างหลังนั่นแหละ นี่ไง เรียบร้อยปะเนี่ย อืม skill ไปเลย เอ้ยหนีก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยหมอนไม่ใช่ เฮ้ยฆ่าได้เนี่ยแข็งเอ้ย เยอะจังวะ เยอะไปหรือเปล่า เอาใบยมุกเกี่ยวอะไรกันวะโอ้โห โอ้โหไม่รอดแล้ว ultimate เบแน่นอนเรียบร้อย มันมากันหมดแล้วข้างล่างเราดัน creep สนุกสนานเลย เฮ้ยผมว่าไม่ดีแล้วว่า พี เค ก่อนไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าเลย ผมมองเป็นนี่ดีกว่าไอคอนดีกว่า work กว่าเยอะเลย ไม่เห็นจะไม่ต้องไปเปิดเกมผม skill ไปธรรมดาธรรมดาก็ได้แล้วอะ
เข้าปะทะตรงนี้
ออกเป็นเลือดเยอะๆดีกว่าผมว่าโอเค work กว่าอีก blink ช่างมันไม่ใช่ตัวที่ต้องการ blink เหมือนพวกเพเบิลอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่พวกเดดวูดหรือเพเบิลที่ต้อง blink เข้าไป skill แต่อันนี้มัน skill เองก็ได้อะ
ไอโคนอสถือเน
แต่ถ้ามี blink จะเล่นง่ายขึ้นเท่านั้นเอง เฮ้ยโหไม่โดนแน่เลยวะแต่คนน้อยน่าจะตายอยู่มั้งแรงอยู่อะเรียบร้อย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
หลุมซ้าย skill ที่ผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์มันเท่ดิ <laughs> ดูดิดูดิดูดิเปลี่ยนสีเรื่อยๆเลยอะอย่างเท่อะ แต่จริงๆ skill หนึ่งมันก็เปลี่ยนสีนะ skill สามเปลี่ยนปะวะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดูตัว ไม่ได้สังเกตเลย skill สามเปลี่ยนมาจากเทนสีม่วงๆเออเปลี่ยนทุกสีเลยเปลี่ยนตลอดเลยอย่างเท่อะดูดิ อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย ผมไม่กล้าตันเลยกลัวมีตัวข้างหลังรอ ulti มันโดนยากซะเหลือเกิน ต้องชัวร์ๆต้อง stun ก่อนแต่จริงๆ stun ก่อนมันก็เดินออกทันอ่ะมันต้องกดผมต้องกด stun ปุ๊บแล้วก็กด ulti ตอนระหว่าง stun อ่ะนั่นแหละอาจจะทันอยู่ เพราะมัน stun แค่ หนึ่งจุดห้า วิแต่มันไล่ตั้งสองวิเอ้ยไม่ใช่ สองจุดห้า วิด้วยซ้ำ คือมันต้องกดตอน stun อ่ะกดตอนพุ่งไปน่าจะทันแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมกดก่อนแล้วพุ่งไปยังไงก็ไม่ทันแน่นอนยากมากถ้าไม่มีคนหยุดให้ นี่มันมิดวอลป่ะวะเนี่ยเดี๋ยว อยาก skill อ่ะ mana มันเหลือใช้อ่ะ นี่ไงอยาก skill เอ้ยแต่มันฆ่าไม่ได้หรอก damage มันเบาอยู่อ่ะ นี่ไง stun เมดเบนไปก่อนได้ปะ โอ้โห ulti เมดเบนเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันมันเก่งอย่างนี้เนี่ยแคลงเนี่ย มันมันโหดจังวะ โอ้โห เพื่ออะไร เดี๋ยวนะ นี่ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า โอ้โหฆ่าได้ดิไม่โดน
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โห โคตรสวยแต่ฆ่าได้อยู่ใครฆ่าเนี่ย พับเพจมาสเตอร์ผมไม่น่าไปเลย
โดนเปิดก่อนวะ
มันเลยอ่ะ ทีมอีกทีมมันก็ skill อห้าไอ้ไม่ใช่ skill อมาอห้ากันตลอดเลยอ่ะแต่จริง skill เราดีกว่านะผมว่า น่าเสียดาย เมื่อกี้มันไม่โดนมันยากมาก ulti มันถ้าไม่ใช้ตอนที่ ตอนบวกจริงๆหรือมีคนหยุดให้จริงๆอ่ะมันเล่นโคตรยากอ่ะ ยังไงเนี่ยเอามังกี้ไม่ใช่มังกี้แซนเวจ เอาเอา บั๊กเหรอ เฮ้ยได้เนี่ย โชชั่นหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อย ได้กระจกด้วยสุดยอด เฮ้ยวางหลุมทรายไว้ ตันมันด็อกเตอร์เหรอเอ้ยตายเนี่ยโอ้โห damage ไม่พอว่ะ skill สามผมติด cooldown ด้วย
เตี้ยงเตี้ยงเลี้ยว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เลือดผมเยอะมากเลยเนี่ย
ป้อมลีเจียงเดี่ยงเลี้ยว
ในป้อมบนด้วยสุดยอด บอกรองเท้านี้ดีกว่า จะได้วิ่งเร็วๆหน่อย ตรงกลางว่าไง ตรงกลางว่าไงตรงกลางว่าไงชิบหายละ ตรงกลางว่าไงวะ กลัวอย่างเดียวอ่ะกลัวอะไรรู้ไหม กลัวโคนอสครอบอ่ะลาดแข้งมันยิงฟรีอ่ะผมกลัวแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรต้องกลัวไปมากกว่านี้นะเกมเนี้ย โคนอสกับแข้งเท่านั้นอ่ะ ตัว combo สุดโหด แรงมาก ถ้ามันไม่มีป้อมกลางนี่ว่าเราจะมาทำไม ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปตันก็ดินี่ไงต้องตันแล้วล่ะ ต้องออกก่อนใจเย็นดีกว่า รักษาระยะให้ดีแค่ skill stun ไว้ก่อนนะ เผื่อมีก๊อกสองจะได้ ulti กลับมาช่วยได้ นี่ไงเจอแล้วไง นี่ไงเจอแล้วไงเรียบร้อยปะเนี่ยเอ้ยจับได้ว่ะ เรามี Puppet Master ว่ะ <laughs> Puppet Master เมเดนก็หนีได้ Puppet Master นี่ตัวน่ารำคาญขั้นเทพเลยผมว่า ไอ้พวกที่มี skill หนีหนีมันแทบจะโดนปิดตายเลย เสียไปหนึ่ง skill เลยแล้วน่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีอะทำไงดีอะ ulti ตรงไหนดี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 โดนป่ะโดนซันเวทแต่ไม่ตาย นี่ไง ยังไงต่อดี แทงยิงฟรีรัวๆ เฮ้ยแต่ได้เนี่ยทำเป็นเล่น จะ skill จะ skill ว่ะโอ๊ยตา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 ยโอ้โหติดโคนอสตันอีก ติดตันโคนอสอีก แล้วตะกี้ผมฆ่าด็อกเตอร์ได้ก็โอเคอ่ะทีมเรามันบวกแค่สี่คนเองไงนินจามันไม่ได้มาออเลยอ่ะดัน creep ก็โอเคอยู่มั้งได้อยู่ ไม่เสียหายเท่าไหร่ผมได้ พี เค ด้วย มันตะกี้มันตายไปแล้วมันก็มาอีกเรื่อยๆทีมมันมันอยู่ใกล้ป้อมเกินอ่ะ น่าเสียดาย ulti ใช้ยากจริง บางจังหวะมันไม่มีคนอยู่ให้ผมเลยอ่ะ จะมีตัวหยุดได้จริงๆก็ผมกับพับเพจแล้วก็มังกี้แหละซึ่งมังกี้ก็ไม่ชัวร์ด้วย ไม่มีตัวตันดีๆเลย อีกทีมนี้มันก็มีโคนอส แต่จริงๆผมว่าโคนอส combo ก็โหดนะ combo กับโคนอสตัวเนี้ย คิดถูกว่าว่าออก ได้อยู่มั้ง แต่ที่ผมไม่ค่อยอยากออกเพราะว่าอะไรมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะอ้าว อ้าวตายเองมะเนี่ย โดนเมเบนตบแล้ว ulti เฮ้ย เมเบนไม่กล้าบวก เนี่ยผมใช้ให้ดู combo ขั้นเทพของตัวนี้ จริงมันก็ไม่ได้เทพอะไรเลยมันก็ปกตินั่นแหละ เห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยบิงไม่ตันตรงจุดเลย ตรงจุดเกิดเหตุโอ้โหไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกผมไม่น่าใช้ไอ้โดนโดนปะวะไม่โดนนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยแต่มันติดไอ้นี่อยู่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่โดนหรอวะ ยากโคตรโคตรใกล้อ่ะบอกไอ้ระยะมันใกล้มาก แล้วไม่มีคนหยุดด้วยทีมเราถ้ามีสตันสักตัวนะ ผมจะทำไงดีวะให้อันติมันชัวร์ๆเนี่ยออกเฮกเหรอ ผลละครั้งยิงฟรีรัวยังไม่ดีอะเนี่ย
ดีนะข้างมันไม่มีสตัน
ผลละ มีคนโดนฆ่าด้วย แต่ทีมเราก็ carry ก็มีอยู่นะรับเป็ดกับนินจาแต่ทีมมัน carry ห้าตัว ถ้า late game จริงผมว่าเละเทะแน่นอน ยังไงก็เละเทะแน่นอน หรือเอาคาถาฟ้าดีเพราะมันเพิ่มรัศมีแล้วก็เพิ่มไอ้นี่ด้วย เฮ้ยโดนมังกี้แย่งขวดว่ะ แต่เขาก็มีขวดนี่ว่ะ ฆ่าได้ปะเนี่ยไม่ต้องรีบหรอกมั้ง น่าอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงเจอจริงๆด้วยเฮ้ยบิงไม่ได้ชิบหายแล้ว เข้าไม่ได้บิงไม่ได้ตะเกียบมันบิงไม่ได้อ่ะโดน โดนออร่าเมดเบนฆ่าได้ละเรียบร้อยผมว่าต้องอยู่แถวนี้เพราะว่า มันต้องแอบอ่ะเออเอ้านินจายังตายดิอีกขนาดอยู่คนเดียวรัวๆ ทำไงดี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  ทำไงดีอันติไม่โดน จะเข้าก็เข้าเลยไม่ได้เนี่ยว่ามันหนีได้หมดเลยอ่ะ
หนีได้เปล่า
ตีคองดีกว่ามั้ง เอาคองอ่ะ
ได้ ได้
เพราะมันไม่มีพื้นที่มาตีแล้วอ่ะ ว่าได้นะไม่ยากหรอก อืมวางหลุมมันจะช่วยวะช่วยอยู่มั้งนี่ไง ลดการเร็วความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ลด ความเร็วในการโจมตีด้วย มัน skill ที่เท่มากวางหลุม ชอบมาก <laughs> ความชอบส่วนตัวล้วนๆ skill นี้ จริงๆมันก็ดีแหละแต่มันต้องอยู่นานๆเนี่ย มันถึงจะแสดงผลได้เยอะ โอเค กลับก่อน ออกเฮกหรือว่าคาราฟ้าดีแต่ผมว่าคาราฟ้าก็โอเคนะมันแรงขึ้นแล้วมันก็ ไกลขึ้นอ่ะระยะมันอ่ะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงแต่ผมว่าคาราฟ้าแล้วกันคาราฟ้าแหละ คาราฟ้าแหละเน้นแรงๆไว้ก่อน
พังพังพังชิกไหพังกันหมดแล้ว
เฮ้ยหลุมว่ะเฮ้ย warp ทันปะไม่ทัน ผมก็ไม่กล้าบิงเข้าไปแล้วตันเลยมันเสี่ยงไปผมก็อุตส่าห์หลุมไปก่อน น่าเสียดายชิงๆ อ่ะแล้วติดเดินไม่ได้เดิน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 ดีเดินดี โอเค ว่าถ้าปล่อยไว้เลยนี่ผมว่าแย่เนี่ย แข็งยิงฟรีอ่ะกลัวอย่างเดียวแข็งมันยิงฟรีอ่ะมันมีโคนอสครอบให้อ่ะ ทำไงดี
ระวัง
นี่ไง นี่ไงโคนอสยิงฟรีไอ้ไม่ใช่แข็งยิงฟรีโคนอสครอบยิงเฮ้ยโคนอสครอบไปยิง นี่ไงโดนแล้วนี่ไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ skill เอ้ยแต่ผมมีโทเค็นนี่หว่าผมก็ไม่น่าตายหรอกตายแหละแต่ว่าชีวิตที่สองผมก็ตื่นมาได้อ่ะ เอ้ย ulti ไม่โดนใครชาวบ้านเขาอีกแล้ว ulti ผมไม่โดนชาวบ้านเขาอีกแล้วว่ะ ฆ่าได้ฆ่าได้อยู่มันติด skill สามผมหรือเปล่า ไม่ติด skill สามเหรอวะ
โจมตี
โหฆ่าไม่ได้เนี่ย ผมมันบินได้ตลอดวะ skill สามถึงถึงตายแล้วไม่รอดแล้ว เรียบร้อยนี่ไง
เย็ดเปียดเรียกกับค่ายไม่เลย
แปดบิตทอน
นี้
พังกังหมกแล้ว
โอเคได้ปอมไว้
ระวัง
เจโนไซด์ด้วย ได้คาราฟ้าด้วยเรียบร้อย ulti ผมฟรีมากเลยตะเกีย ตายมันตายเร็วอ่ะมันยากกว่าแม็กมัดเยอะอะ ulti อ่ะ ไม่มีคนหยุดชัวร์ๆด้วยซ้ำ
ให้กดไม่กดไอ้สัส
โอเค rune ไม่น่าจะมีเพิ่งเก็บ double ไป cooldown แปดสิบวิ เพิ่มระยะแสดงผลแล้วก็เพิ่มความเสียหายแล้วก็ slow ด้วย มันจะเพิ่มเท่าไหร่วะ เท่าเดิมเหรอ ไม่ผมไม่เห็นรู้สึกว่าผมมีคาราฟ้าแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย หรือว่าเปลี่ยนแล้ว หรือเปล่า อ๋อมีดินใช่ป่ะมีดินใช่ป่ะตอนเดิน
กดใช่ไหมให้เริ่มใหม่ไม่เริ่มใช่ไหม
เทสก่อน ไม่เกี่ยวเหรอวะ ไม่มี aura effect เหรอ แล้วออกมาทำไมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ออกมาเอาออร่านี่ไงไกลขึ้นโคตรเยอะอะดูดิ น่าจะโดนง่ายๆแล้วล่ะ นี่ผมรอซ้อนข้างล่างดีกว่า ไม่ใช่ว่าตัวเองโดนเปิดก่อนนะ รอห้าคนดิมันอยู่เยอะอะ นี่ไงโคนอสจริงๆด้วย นี่ไงโดนก่อนแล้วไง เอาแข็งก่อนอ่ะจะได้เล่นง่ายๆ นี่ไง
กำลังประดักซุ่ม
เอาได้ว่าเดี๋ยวเปิดให้ รีบมาเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันไว้ก่อนนะ
ตัวน้อยกูโดนไป
เฮ้ยผมผมโดนก่อนนะว่าผมเลือดเยอะมากเลยนะเว้ย ทำไมผมถึงโดนก่อนผมก็ไม่เข้าใจ แต่ผมจะตายแล้วแล้วผมก็จะตายแล้วแล้วผมกด regen แล้ว regen ผมมันไม่แสดงผลแล้วไง ชิบหายแล้วตายแต่ได้อยู่อ่ะมันเอาผมคนเดียวแต่มันตายยกแก๊งอ่ะเออเป็นไงวะนินจามีพีเคว่ะนินจามีพีเคว่ะโชว์ชั่นหน่อยเรียบร้อย มันมันเก็บผมก่อนแต่ทีมชนะก็โอเคแล้วล่ะ เลือดผมสองพันสองทีมไม่ตายตายนี่หว่าใครตายวะ มังกี้คิงตีบ้านมันเลยมันตายหมด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อือหือ regen ผมกดไม่ได้อะผมติดไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะติดไอ Lightbane ของมันอะ น่าเสียดายไม่งั้นรอดไปแล้วเนี่ยโดนก่อนแน่นอน
โฟนอสเกิดนะ
มันครอบไปแล้วไม่ต้องกลัวหรอก ตีบาแหลกให้แตกเลย นี่ไงครับผมไม่ต้องกลัวหรอกตามเมดเบนมา เฮ้ยนินจาสวย อ้าวเรียบร้อยดิ อ้อไม่มีอายยังไงติดตาหรือเปล่ายังไงทันไม่ทันว่ะ ผมต้องออกพวก ของกันดีไหมเนี่ย แต่จริงๆตอนนี้ใจจริงผมอยากได้นี่มากนะฟอสฟิลเพจหรือว่าเกาะน้ำแข็งอ่ะ มันเพิ่ม armor ให้ผมด้วยผมยืนได้นานถึงแม้ว่าจะโดนนั่นก็เถอะแล้วก็ สามารถกดใช้ในจังหวะบวกได้ไอ้นี่โดนอะไรว่าแล้ว ชิบหายแล้วไง เฮ้ยโดนหมดมะเนี่ยโอ้โหสวยว่ะ สวยว่ะ โอ้โห ulti ได้สวยมากรอบนี้ สวยงามมากๆเอามันดิ ถึงปะปึ๊บเรียบร้อยอ้าว อ้าว monkey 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 goodbye idiot ตายปะตายเรียบร้อยครับผมสวยงามตัวที่น่ากลัวที่สุดมันตายแล้วมาป้อมล่างมา เหมือนเมดเบนตัวหนึ่งซึ่ง ulti ไปแล้วด้วยผมก็ไม่ต้องกลัวแล้ว mana แล้วก็เต็มปลี ไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง น่าจะแตกละสิบเจ็ดวินาทีก่อนที่อีกสามตัวจะเกิด ฆ่าได้เนี่ยเพิ่งบิงมาด้วยเนี่ย โหแต่มันถึกว่ะให้มันอืดเกินอ่ะ ตีบาแลกเด ผมมัน พีชีพเพื่อชาติวะรอเกิด มังกี้มังกี้ไม่ skill หน่อยเหรอวะ ชิบหายแล้วไงบาแลกให้แตก เรียบร้อยผมก็ตายแล้วผมก็แตกตามบาแลกไปด้วยเนี่ย skill หนึ่งโอ๊ยทันไม่ทันหรอก โหรีบกดไปหน่อยน่าจะรอวะ น่าจะรอให้มันพุ่งไปไกลๆก่อน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ผมไม่น่ารีบกดเลย โหยแต่ข้างตรงกลางได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ยตายเนี่ยเพิ่งบิงมาด้วยเรียบร้อยอ้าวได้ไหวยังไงวะอ้าวหลอดซาฟูริสยังไงเนี่ย เฮ้ยตัวตัวว่ะโหยังไงก็ไม่ไหวแข็งหรอกแข็งมัน โคตรพ่อโคตรแม่แห่งการยิงแรงแต่ก็ไม่น่ารอดหรือเปล่าโดนกดดับไปอย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม แต่ว่าได้บาแลกแล้วก็ได้ป้อมกลางไป
ทำจัง
แล้วผมก็ใกล้ได้นี่ละเกาะน้ำแข็งอะไรเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเอง เจ็ดร้อยเองเจ็ดร้อยเอง ว่า work นะเกาะน้ำแข็งเกมนี้ เพราะว่าอีกทีมมันต้องเข้าใกล้กับทุกตัวจะมีก็แค่ไอ้แข็งอะที่มันต้องตีไกลๆตัวเดียวที่น่ากลัวที่สุดแล้วอะ แข็งกับโคนอสอะ แต่ตรงๆมันก็ตีได้แค่ตัวเดียวอะ ถ้ามันเลิกตี มันก็มีตัวตีตัวเดียวนั่นแหละเพราะว่าด็อกเตอร์ยังไงก็ต้องพุ่งเข้ามาใกล้ๆอยู่แล้วอะถูกป่ะ แต่ก็ลองดูแล้วกันเอาได้ป่ะ เดี๋ยว warp ลง ผมว่าได้นะ เรียบร้อย ulti แล้วกันกันเอาชัวร์ดีกว่าไม่โดนหรอทำไมไม่โดนวะ ผมก็มีนี่แล้วหรอมันไม่ ไม่ได้เพิ่มไกลขึ้นอย่างที่เห็นหรอวะ เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้สินะ แต่ป้อมกลางก็มีบาแหลกนะ
ระวัง
ขอดิ ป้อมกลางก็มีป้อมมานะ พูดผิดไปพูดบาแหลกตะกี้ กลางดีกว่า โอเค เรียบร้อย
ได้เสมอ
armor ยี่ห้ารอเพื่อนกันดิระวังโดนเปิด ตอนนี้ลดความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันตีผมร้อยหนึ่ง
เปิด
เข้าผมแค่สี่สิบ ไม่มี ulti วะสามสิบวิเอง
รอดิรอรอ เอาปัด
เรียบร้อยปะเนี่ย โห เอิดอยู่เอิดอยู่ ได้อยู่มั้งรอ ulti ผมพอดี รอแป๊บ ulti ยังไม่มาเลยสิบวิ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มันมีดัตผมมี wind walk ผม wind walk ไปผมโดนดัตผมจะตายไหมเนี่ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เดี๋ยวรอเข้าหลัง ulti ช่วยอ่ะ รอบนี้ผมไม่เปิดดีกว่า รอบนี้ผมไม่เปิดนะ อ่านินจาโชช่ำวะ
ระวัง
เรียบร้อยหนึ่งตัวแน่นอนโคนอสเอ้ยไม่โดนเลยว่ะ เอาแข็งก่อนนะป่ะเอาแข็งก่อนนะป่ะเอาแข็งให้ตายก่อนนะป่ะ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยดินี่ไงเรียบร้อยเหมือนกัน ไม่ไม่ตายนี่หว่า ผมยังหายใจอยู่ ไม่โดนอ่ะไม่มีคนเข้ากับโคนอสเลยอันติมันยากมาก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
<laughs> เอ้ยมันซื้อเกิดว่ะแข็งอ่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่ทันวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่ไงยังไงล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวด็อกเตอร์ต้องพุ่งมาอีกทีหนึ่งแต่เราไม่มีอะไรไปจับมันอยู่แล้วอ่ะ ฆ่ามันยาก มัมบนมั้ง อ่ะแล้วตีอะไรกันสนุกสนานเนี่ย จริงๆมังกี้เล่นดีนะผมว่าเขาก็ออกบิงมา combo โหดดี
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ย เอาคอนแล้วโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม Chameleon Basilisk ตัวนี้กิ้งก่าบาซิลิส นั่นเองนะจ๊ะ นี่นี่ค่าก่อนจริงๆมันจบไปแล้วล่ะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนถึงตรงนี้นะครับผมถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับไปจ้าไปจ้าบ๊ายบายเนี่ยมันเหมือนกว้างนะเว้ยแต่มันดูดิ ระเบิดแค่เนี้ย ไอ้ตรงนี้หายไปไหนอ่ะโดนหลอกเหรอบายจ้า